สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเซลโอโตโยต้านะคะวันนี้จะพาทุกท่านมาชมชุดแต่ง GR ที่วันนี้นะคะได้เรียงกัน 3 คันเลยนะคะคันนี้นะคะเป็น4ประตู Prerunner นะคะ Entry ในราคาเริ่มต้น 881,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นชุดแต่ง GR สีดำหล่อๆ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็น GR แท้นะคะ คันนี้เป็น GR แท้เลยค่ะที่ว่า1.5 ล้านนะคะ ส่วนคันขาวนะคะ ตอนเดียวนะคะ4คูณ4นะคะ ไว้ใช้งานมาพร้อมกับชุดแต่ง GR หล่อๆ แบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะโออยู่ตรงศูนย์โตโยต้านะคะที่มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ที่ได้เรียงรายเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าศูนย์ของเรานะคะเป็นชุดแต่ง GR นะคะที่แต่งครบออกจากศูนย์สามารถเคลมประกันชั้นหนึ่งได้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ไว้ใจได้นะคะ เราแต่งโดยผู้เชี่ยวชาญชำนาญการมาก ๆ เลยนะคะ ที่ออกจากศูนย์เรานะคะ เดี๋ยวโอจะพาทุกท่านมาชมนี่ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นชุดแต่งของ GR แท้เลยนะคะ คันสีแดงนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นชุดแต่งแบบเทียบนะคะ ราคาก็จะถูกลงมาอีกนะคะ แต่ความหล่อก็ไม่แพ้ของแท้เลยนะคะ ซึ่งไม่ต่างกันมากนะคะ นี่ส่วนล้อนะคะ ตรงนี้จะเป็นล้อ ซึ่งมีที่เราที่เดียวนะคะคันนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะ ที่มีที่เราที่เดียวหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำเงานะคะของ Oasis นะคะ ที่ลายประมาณนี้นะคะ หรือว่าสีขาวสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ที่จบจากศูนย์สามารถเคลมประกันได้ทั่วประเทศ สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 0973575349 หรือใครที่สนใจอยากจะออกปีนี้ปีหน้าหรือว่าปีไหนๆสามารถติดตามโอไว้ได้เลยนะคะ เพราะโอจะมีโปรเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ